บ้านที่เปรียบเสมือนมีสวนอยู่ในตัวบ้านคุณ และแทบทุกมิติของบ้านสามารถสัมผัสได้ถึงธรรมชาติขนาดนี้หมิวบอกได้เลยค่ะว่าหาได้ยากจริงๆ ที่สำคัญที่นี่คือบ้านในเมืองที่มีสวนมาเสิร์ฟถึงตัวบ้านคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่โครงการกุลพันธ์วิลล์10ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่บนถนนสันกำแพงสายใหม่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทางด้านปีกซ้ายของโครงการค่ะ จะใกล้กับสี่แยกสีบัวเงินค่ะ ซึ่งจุดนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นที่ตั้งของห้างพรอมเมนาดาซึ่งเป็นห้างที่เป็นศูนย์การค้าแบบยุโรปสัญชาติเนเธอร์แลนด์แห่งแรกในเอเชีย และโครงการกุลพันธ์วิลล์10นี้ก็ได้ยกสิ่งนี้มาไว้ที่หน้าบ้านคุณแล้วค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่หนำใจนะคะ และถนัดช้อปปิ้งอาหารคาวหวานทั้งปรุงสุกและของสด ทางด้านปีกขวาของโครงการห่างออกไปประมาณแค่ 2 กิโลจะพบกับตลาดเจริญเจริญ และส่วนสุดท้ายที่สำคัญค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะจะใกล้กับเซ็นทรัลเฟสติวัลมากๆ และใกล้โรงเรียนมองฟอร์ด โรงเรียนวารีและโรงพยาบาล ต้องบอกเลยนะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ตอบโจทย์ชีวิตทุกช่วงวัยจริงๆค่ะ และภายในตัวบ้านนะคะ จะประกอบไปด้วย 4 โซนหลักนะคะ พื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ 75 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 260 ตารางเมตรค่ะ ที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ โดยที่บ้านหลังนี้นะคะจะมีทางเข้าออกเนี่ยหลายทาง แต่ว่าทางหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 2 ทางด้วยกันนะคะ ก็คือจะมาจากทางโรงจอดรถ แล้วก็จะมาจากทางห้อง living area นะคะ และตรงที่หมิวยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเสมือนบริเวณโถงกลางบ้านค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับตัวสวนของตัวบ้านเราเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นเปรียบเสมือนพื้นที่ที่เชื่อมทั้ง 3 พื้นที่ไว้ด้วยกัน นั่นก็คือ living area นะคะ ห้องนอนแล้วก็ห้องครัวค่ะ
ถัดเข้ามานะคะ พื้นที่ส่วนนี้เป็นส่วนของ living area นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นเป็นพื้น 2 สเต็ปหรือว่า 2 ระดับนะคะ ซึ่งข้อดีก็คือจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีการแบ่งแยกพื้นที่การใช้งานได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยมิวชอบห้องนี้มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเขามีประตูเชื่อมลงไปสู่สวนได้เลยแหละค่ะ
ถัดเข้ามานะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยหมิวเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์แล้วกันนะคะพอเราเปิดเข้ามาค่ะ ห้องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวหมิวก็ชอบห้องนี้มากๆเช่นกันเหมือนกันนะคะว่าเพราะว่าห้องนี้ค่ะเป็นเหมือนกับเรือนกระจก เราจะสังเกตได้เลยนะคะว่าผนังด้านหนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นกระจกทั้งหมด ซึ่งมีการออกแบบให้เป็นเหลี่ยมนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเพิ่มความสวยงามได้ดีมากๆค่ะ เจ้าของเก่านะคะใช้ห้องนี้เนี่ยทำเป็นออฟฟิศแล้วก็จะมีลูกค้าบางท่านค่ะ มีการ plan ว่าจะทำห้องนี้เนี่ยเป็นห้องนอนก็ได้เช่นกันค่ะ และเดี๋ยวหมิวขอพาดูส่วนสุดท้ายของด้านล่างนี้นะคะ นั่นก็คือห้องครัวค่ะสำหรับห้องครัวนะคะ ที่นี่เนี่ยก็เป็นจุดพิเศษอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบห้องครัวเป็น2 step ด้วยกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่หมิวยืนอยู่เนี่ยจะเป็นครัวฝรั่งนะคะ และติดกันค่ะด้านนี้นะคะ จะเป็นครัวไทยค่ะ ซึ่งสามารถทำอาหารหนักได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าข้อดีที่การที่มีทั้ง2ครัวแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถทำอาหารไปด้วย แล้วก็สามารถมองเห็นเด็กๆไปได้ไปด้วยในทุกพื้นที่เลยค่ะ เดี๋ยวมิวขอให้ดูอีกตรงนี้อีกนิดนึงนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยที่หนูยืนอยู่เป็นครัวไทยเนาะถ้าสังเกตตรงนี้ค่ะ จะเห็นเป็นประตูซึ่งประตูส่วนนี้ค่ะพอเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ไปเชื่อมกับส่วนของด้านหลังของตัวบ้านก็ได้นะคะ หรือเราจะเดินทะลุไปทางด้านหน้าของตัวบ้านก็ได้ ซึ่งด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยพอเดินมาแล้วค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของคุณแม่บ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนของคุณแม่บ้านและห้องน้ำของคุณแม่บ้าน และรวมถึงห้องเก็บของด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าการที่บ้านหลังนี้เนี่ยมี floor plan ออกแบบมาแบบนี้เนี่ยข้อดีก็คือจะทำให้มีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานของคุณแม่บ้าน ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาส่วนของด้านบนนะคะสำหรับด้านบนเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ รายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ซึ่งพอเราเดินขึ้นมานะคะ จุดแรกที่เราจะเจอของด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับโถงกลางของตัวบ้าน ซึ่งก็มีขนาดใหญ่มากๆเช่นกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีส่วนของระเบียง ซึ่งระเบียงตรงนี้เนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะพอเราเดินออกมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นส่วนของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนนี้เนี่ยที่หนูกำลังเดินไปส่วนนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วมาดูกันนะคะว่าใหญ่แค่ไหนกันค่ะ อย่างที่เราเห็นกันเลยนะคะว่าห้องนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะคะ สามารถวางเตียง วางโซฟาวางโต๊ะทำงานได้แบบสบายๆเลยล่ะค่ะ และจุดนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดที่เชื่อว่าถูกใจคุณผู้หญิงทุกท่านแน่นอนค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของตัว walk-in closet ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับตัวห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็มีไซส์ที่ขนาดใหญ่มากๆนะคะ เพราะว่าเขามีอ่างเป็นจากุซซี่แล้วก็เป็นอาบน้ำเป็น rain shower ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่ามีการแบ่งสัดส่วนการใช้งานที่ดีมากๆเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการแบ่งโซนแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแบ่งโซนที่แบ่งการใช้งานได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินออกมานะคะพอเราเดินออกมาเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าทางด้านปีกซ้ายจะเป็นห้องและขณะเดียวกันทางด้านปีกขวาก็จะเป็นห้องเหมือนกันค่ะ ก็คือจะเป็นห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวมิวขออนุญาตพาชมห้องนอนที่ 2 ก่อนนะคะสำหรับห้องนอนที่ 2 นี้เนี่ยพอเราเปิดออกมาใช่ไหมคะ ห้องจะมีลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งมี built-in เฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนห้องเดียวที่สามารถมองเห็นวิวสวนด้านล่างได้เลยค่ะ พอเราเดินออกมานะคะสำหรับห้องที่3หรือห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ใกล้กับห้องน้ น้ำซึ่งถือว่าจะใช้งานได้สะดวกมากๆค่ะ พอเข้ามาห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าห้องที่แล้วนะคะ โดยที่ห้องนี้ค่ะก็อย่างที่เราเห็นเลยเนาะว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ และมิวขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่มากถึง 75 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง 260 ตารางเมตรนะคะ ที่นี่เนี่ยมีทั้ง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 ห้องครัวนะคะ มีทั้งครัวไทยและครัวฝรั่งมิวต้องบอกเลยนะคะว่าพื้นที่แบบนี้นะคะ floor plan แบบนี้นะคะ หาไม่ได้แล้วจริงๆในเชียงใหม่หนูกล้าการันตีเลยค่ะว่าใครนะคะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้คุ้มมากจริงๆค่ะ